ก็รู้สึก เหมือน ตอนนี้ก็ได้มาทำงานของตัวเอง แล้วก็ได้โฟกัส เวลาเราทำงานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับคนที่เรามีความสุขอะไรเงี้ย ก็ใช้ชีวิต เหมือนเดิมต่อไปค่ะ
โล่งไหมคะเรื่องเงียบเรียบร้อยแล้ว
ก็ถือว่า ถือว่าขอบคุณนะคะ <laughs> ดีใจค่ะ
เพราะว่าพี่เอเขาก็บอกว่าให้อภัยเราอะไรอย่างนี้เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็เป็นผู้ใหญ่เราก็เป็นเด็กค่ะ
หลังจบหลังจากจบเรื่องได้มีโอกาสเจอพี่เขาบ้างไหมคะ
ยังเลยค่ะ วันๆทำแต่งานค่ะ เออใช่ค่ะ แล้วก็แบบ ตอนนี้ก็มี มีงานเออ
ว่ามีงานไปได้ในอนาคตจะมีการร่วมงานกันไหมคะ
หนูว่า แล้วแต่คนจ้างนะคะ <laughs> ก็หนูทำงานได้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ ก็ การที่ทำงานน่ะมันก็คืออาชีพอย่างหนึ่งอ่ะมีมีงานมาเสนอเราก็ต้องทำแล้วก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
เรียกว่าถ้ามีโอกาสก็ร่วมงานกันได้ไม่มีปัญหา
ได้กับทุกคนเลยค่ะ
เห็นว่ามีงานใหม่ด้วยอะไรยังไง
อ้าว ละครแล้วกันค่ะกุหลาบลายของนายตะวันค่ะขอฝากด้วยค่ะ แล้วก็งานก็มีเรื่อยๆค่ะ ก็อยากให้พี่ๆเมตตาติดตามหนูด้วยนะคะ
อย่างที่พูดบนเวทีว่าจะมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์มีงานอะไรใหม่ๆ
ค่ะก็เดี๋ยวมีงานใหม่ๆก็เดี๋ยวดูกันค่ะ แต่ว่าละครที่น้องใหม่ห่างหายไปนานกำลังจะกลับมาค่ะ
งานใหม่นี้พอจะเยับยับบอกได้ไหมว่าเป็นยังไงมัน
ค่ะก็ละครเนี่ยแหละค่ะ ละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานใหม่ๆยังไม่มีเข้ามาที่เราอยากทำ
งานใหม่ๆเราอยากให้ทุกคนรอดูกันค่ะ
ตอนนี้มีละครกี่เรื่องคะ
ตอนนี้ถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องหนึ่งเรื่องกุหลาบลายของนายตะวันค่ะ ก็ถ่ายไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ก็รอ on air อยู่ค่ะ
เรื่องนี้เล่นกับใคร
พี่กันกันถาวรค่ะ
บทบาทเป็นยังไงคะ
บทบาทน้องใหม่รับบทเป็นโรสลินเป็นคุณหนูขี้เหวี่ยงขี้วีนค่ะ แล้วก็เป็นละคร comedy ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นน้องใหม่ใน part ดราม่าซะส่วนใหญ่ ก็เรื่องนี้มา comedy กันดูบ้างค่ะ อาจจะไม่ชอบหนูตอนแรก ๆนะคะ แต่แต่เปิดใจดูไปเรื่อยๆค่ะ จะดูพัฒนาการของตัวแสดง เนี้ยค่ะ ตัวละครตัวนี้ว่ามันแบบ เออมันดีขึ้นเรื่อยๆนิสัยดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
มีโอกาสนอกจากเรื่องนี้จะมีรับรับละครเพิ่มอีกไหม
มีค่ะ แล้วแต่ผู้ใหญ่ทางช่องเมตตาเลยค่ะ ว่าจะให้เรื่องอะไรใหม่เล่นค่ะ
งานละครนี่ถือว่าห่างไปนาน
นานนะคะ นานแต่ว่าเราคือเราเราถ่ายเรื่องนี้อยู่ก็คือไม่ไม่ได้มีการพักจากการถ่ายละครเลยค่ะ แต่ว่า มันมันยังไม่ถึงคิวที่ละครเราจะได้ได้ออนให้ทุกคนดูค่ะ
มีข่าวว่าผู้ใหญ่ทางช่องเริ่มดันเรามากขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
ขอบคุณค่ะ พี่ดูมาจากละครรีรันปะคะเนี่ย ถ้าพี่ดูมาจากละครรีรันพี่อย่าดูนะคะ <laughs> หนูก็อายนะคะ ค่ะ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ
อ่า
ก็เงากามเทพต่อใช่ไหมคะ ต่อจากเหนือมนุษย์ค่ะ ก็หนูก็เป็นในหัวใส่ใส่แบบใส่วิกเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะ ช่องเจ็ดก็ให้โอกาสใหม่มาแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่เด็กโนเนมนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ละครเรื่องแรกทั้งที่เราก็เล่นละครไม่เป็นเลยก็ ขอบคุณมากค่ะ หนูว่าช่องเรามีมีนางเอก ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่า หนูว่ามันแล้วแต่โอกาสแล้วแต่อะไรด้วยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ต้องพัฒนาฝีมือค่ะ
อืมกดดันไหมคะที่แบบถูกจับตามองว่าเราจะขึ้นแท่นเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งคนใหม่ของช่อง การรุ่นพี่คนอื่นๆนะคะ
น้องใหม่ขอน้องน้องใหม่รู้สึกดีใจอะเพราะขอบคุณทุกคนที่ที่ให้ ที่คิดกับใหม่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าน้องใหม่ขอเป็น เป็นใหม่ดาวิกาเป็นนักแสดงคนหนึ่งอะค่ะ ไม่ไม่ต้องการเป็นที่หนึ่งแต่ขออยู่ไปนานๆแล้วมีคนรักดีกว่าค่ะ